มีคนเชียร์
ครับ
องค์เป็นแสนเป็นล้านไปหมดแล้วทั้งปู่คุณทั้งพ่อทิม
ใช่
ปู่มา มันไม่มีใครเขียนเลย
ไม่มีใครเขียนเชียร์ใช่
ครับ
ก็เลยราคาอยู่อย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เป็นของโอ้สุดยอด เก่าๆขาดขาดๆก็
อืม
ครับ
จะมาถักเป็นเชือก
ครับ
ถักเป็น
ชานหมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถักจาก
อ๋อ
พวกเนี้ย
ครับ
เขาเรียกเครื่องหลังใช่ไหม
ครับครับ
ใช่
จะไม่มีผ้าเครื่องเลย
อืม
จนปีหนึ่งเจ็ดปุ๊บร้อยปี
ครับ
ลูกศิษย์ที่ไปหาเนี่ย
ครับ
เออจะขอถัดสักรุ่นหนึ่ง
ครับ
ก็คือรุ่นนี้
อ๋อ
นะที่หน้าตาสวยอย่างนี้เพราะอะไร พวกลูกศิษย์ชอบพระช่วยกันออกแบบ
ครับ
เลยได้หน้าตาอย่างนี้มา
อ๋อ
คือคนสร้างอ่ะเอ่อผมอยู่ในนั้นด้วยแต่ไม่ใช่สร้างทีเดียว
ครับ ครับ
หมายถึงลงขัน
อ๋อลงขันกันรวมหุ้นกัน
ช่วยกัน
ใช่ใช่ลงขันกันแล้ว
ทำทำเพื่อถวายหลวงปู่
เอ่อได้ทองคำคนละองค์
เก้าหมื่นเก้าคน
เก้าองค์
อ่า
ที่ลงลง
คนละหมื่น
แล้วเหรียญทองคำยังอยู่
เงินเนี่ย ผมเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
เอ่อเบอร์หนึ่งเราไม่มีโชคที่จะจะได้พระ
ครับ
พระอันนั้นเลยโดนขโมยไป
อ๋อ
โดนเขางัดหลังคาบ้านขโมยไป ทั้งปกทองคำด้วย
ครับ
ปกไปมาขันทองคำของผมรู้สึกจะเบอร์หนึ่ง
อืมติดเป็น
เนี่ยหน้าตาเลยเป็นอย่างนี้สวยๆอย่างนี้
สวยเลยนะเฮียนะ
อ่านะเพราะว่าพวกลูกศิษย์ช่วยกันติ ช่วยกันชม
เมื่อก่อนนี้บอกมีช่างไหนมีช่างสมองช่าง
เลยออกมาสวย ก็รุ่นเดียวเนี่ย
สมัยนะ
แต่สมัยนั้นมีมีช่างไหนเป็นช่างช่างที่ว่าทำพระหล่อเลยครับเนี่ย
ไม่มีไม่มีอย่างนี้นะ
ทั่ว
อย่างนี้ อ่า รุ่นนี้ลูกศิษย์ช่วยกัน ช่วยกันดูแบบ
ครับอ๋อช่วยกันดูแบบ
เสร็จแล้วนะครบเหรียญครบนะเจียทิ้งนะบล็อกเจียทิ้งเลย หนังสือรู้สึกจะมีถ่ายไปหาดู
ใช่ หลังจากนั้นมาก็มีโตเกียวออกมาเลยพี่เนี่ยบอกเดือนเดียว
เดือนเดียวแม่งแกออกเลยดังแค่
ไอ้บล็อกหน้าเด้อ อ่า
อ๋อ
ไหนอะ
ใช่
เออ
เดือนเดียวแกออก
ครับ
แต่สมัยก่อนไม่มีสปักคุณนะ
อ่า
ครับ
ใช้มือแกะหน้าไม่เหมือนหน้าจะออกหนุ่มๆหน่อย
อ่า น่าจะได้เลยหน่อย
เดือนเดียวแม่งออกเลย
เดือนเดียวเดียว
โอ้นี่
คือถ้าดูโลหะดูเลยดูไม่ออกเลยเพราะตอนนี้พระอายุเท่ากัน
ก็
เออ
ขายคู่ว่า
เออ
เออทำรุ่นนี้เสร็จปุ๊บนะ ก็ เอ่อรอด้วยรุ่นนี้
แล้วนี่ ส้มอืม หางเดียว
อ๋อเหรียญกลม
นะรุ่นนี้ รุ่นนี้เอ่อทำพร้อมกับปิดตา เห็นป่ะปิดตาองค์เล็กอ่ะ
ครับครับนี่นี่
นี่ครับนี่อ่า
เออสังเกตเนี่ยปู่ทิมก็มีอย่างนี้
ครับ
อ่า
ก็มันแก๊งเดียวกัน
ครับ
อ่าคณะทีมงานเดียวกัน
แก๊งเดียวกันอ่ะ
ครับ
ปู่เอ่อชินพรก็นั่งคุยกันทุกเย็น
ครับ ชุดพระปกนี้นะเออเดี๋ยวผมเอาชุดกรรมการให้ดู
อ่า
อ่าแต่
ง่ายดี
ส่วนใหญ่ เนี่ยสวยมาก
สวยไหม
ต้นแบบอันนี้มาจากปิดตาวัดอนงเมฆสิทธิ์
อ๋ออ่าใช่
ไปดูได้เลยเมฆสิทธิ์วัดอนงจะต้นแบบอย่างนี้ แต่
อืม
แม่กสิทธิ์อ่าวัดอนงจะหล่อ
อ่าโอเคโอเคตาหลัก
อันนี้ ปั๊มแล้วคนคนแกะพิมพ์อันนี้สุดยอด ช่างยิ้มยอด
อ๋อทางยิ้มโอเคทางยิ้มยอดเมือง
นี่ครับพี่อันนี้ผมเก็บด้วยศรัทธาเลย
อ่าอ่า
อย่างอย่างนี้เยอะไหมครับค่า
เนี่ยชุดเดียวสร้างพร้อมกันหมดเลยเสกที่นี่เดียวกัน
อันนี้กรรมการไหมครับ
ไม่เยอะน้อยมากเนี่ย ผมมีทองคำเนี่ยสององค์หายไปพร้อมกับไอ้เหรียญเป็นหนึ่ง
อ่าอ่า
ครับอืม
ชุดนี้เป็นกรรมการก็เป็นกระไหลทอง
เนี่ย เนี่ยเหรียญกระดุมเนี่ยชินบอลก็เอาไปออกเหรียญเล็กเห็นไหม
ครับ
ครูทิมนะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ แสดงว่าปู่เมาเนี่ย เป็นเป็นไอดอลของหลวงการทำของหลวงปู่ทิมเลย
อ่าอ่าคือต้นแบบก็นั่งด้วยกันนะแต่ว่า
อ่า
อ่า
เขาเอาแบบเราก็ไม่ได้
ก็
อ๋อ
นั่งด้วยกัน
แก้นิดแก้หน่อยใช่ไหม
แกนี้แกหน่อย
เอ่อตอนเย็นอ่ะ
แต่แต่เขาดูว่าหลวงปู่ไอแบบของหลวงปู่เมาเนี่ยไปเป็นไอไอเดียในการสร้างต่ออาต่อยอด
อ่าอ่าอ่า คือพลาดนะระหว่างมีคนเชียร์
ครับ
องค์เป็นแสนเป็นล้านไปหมดแล้วทั้งปู่คุณทั้งพ่อทิม
ครับ
ใช่
ปู่มา มันไม่มีใครเขียนเลย
ไม่มีใครเขียนเสียใช่
ครับ
ก็เลยราคาอยู่อย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เป็นของปู่สุดยอด
ครับ ครับ
เนี่ย พออันนี้เสร็จ
ครับ
อ่า รุ่นนี้ก็มีเนี่ยฮะมีเหรียญนี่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 นะแล้วก็ เอ่อสังเกตว่าเครื่องรางจะไม่ค่อยมี ไม่ได้ทำ
ครับ
อ่า
ไม่ชอบชอบอย่างนี้มีตัวหนังสือให้อ่านอะไรไม่ปวดหัว
อ่า
อันนี้พระองค์เจ้า
ครับ
ชื่ออะไรที่เหลือ
ก็เฉลิมโพธิ
เฉลิมพลที่กำ
พร
กำพร
ลัง
นั่นน่ะก็อ่าสนิทกับอาจารย์วิเชียนที่ดูแลหลวงปู่
อ๋อก็เลยได้ไปครับ
ก็เลยอยากจะทำอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่
นะ
คือรุ่นนี้
อันนี้
นี่รุ่นนี้
อ่า
รุ่น
เป็น
พิเศษ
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 อันนี้
เราลองลองชิมมันนี้ออกมา
อ่า อาจารย์วิเชียนก็ไม่รู้เรื่องกติกาวงการพระ
อืม
ไม่ได้เจตนาไม่ดี แต่ไม่รู้
อ่า ครับ
ไม่มีความรู้เรื่องวงการพระ
ครับ
ครับอืมแบบนี้เลย
มีแต่คนอยากจะได้เหรียญรุ่นหนึ่ง
อ่า
ได้ได้ได้
เข้าใจไหม
ครับ
ได้ได้ครับ
อยากได้ใช่ไหม
อ่า
อ่าอยากได้อาตมาก็ไม่ขัดศรัทธาก็ไปทำเหรียญรุ่นหนึ่งมาหน้าตาอย่างเงี้ย
รุ่น
อ่าลองใส่ตาไป
อ๋อรุ่นพิเศษเขาเรียกรุ่นพิเศษของของของอาจารย์วิเชียร
เขียนเลยว่ารุ่นหนึ่ง
อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งเขีเรื่องใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขียนเลยว่ารุ่นหนึ่ง
แล้วนะ อ่าใช่อ๋อเป็นของอาจารย์วิเชียรทำ
อ๋อ คล้ายๆว่า
ตั้ง
ไปขอจากวิเชียร
ตั้ง ตั้งใจไม่ขัดศรัทธาลูกศิษย์ที่เรียกร้องหารุ่นหนึ่งรุ่นนี้
อ่าใช่เลย
ก็แกะให้อยากได้ก็รุ่น
แต่ว่าเนี่ยนายใช้รุ่นพิเศษเหรอมันมีอยู่
อ๋ออ๋อ
เนี่ย
แต่มีน้อย
อ๋อ
มีรุ่นหนึ่งเขียนไว้ตรงนี้เลยรุ่นหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
เพราะหลังเขาก็วันเดือนปีหมดเลย
คือคนที่เจออาจารย์วิเชียรขอหลวงปู่เมารุ่นหนึ่ง มันไม่มีบ้างก็ทำลายไปแล้ว
ใช่แล้วเฮียก็สร้างน้อยด้วย
หมื่นเหรียญเอง
เนี่ย
หมื่นเหรียญ
เออ
ใช่ไหมท่านก็เลยแกะรุ่นหนึ่งให้ ท่านไม่ได้จงใจว่าจะมาหลอกเหลือกอะไรหรอก ไม่มีความรู้เรื่องวงการพระ
ครับ
ซึ่งพวกผมเมื่อก่อนก็อยู่วงการพระ
ครับ
ดังนั้นเอ่อย้อนยุค
ครับ
ออกปีหนึ่งแปดแต่ไปแกะรุ่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเหมือนอันนี้
ครับ
ก็เลยไม่มีใครเก็บกัน
อ่า
ครับ
ใครอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนก็เลยจัดสรรให้แบบตามนั้น
ครับ ครับ ครับ
ก็โอเคหลวงปู่ปลูกเสร็จมูลนะ
ครับ
แต่รายละเอียดผมไม่รู้เลย เพราะผมไม่ได้สนใจ
หลวงไอ้ที่มาเนี่ยคือหลวงปู่ปลุกเสกทุกพิมพ์อยู่แล้ว
สังเกต ที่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 ผมรู้เรื่องก็คือเนี่ยจะสวยๆเห็นไหม
ครับ
ครับก็คือ ก็ ก็เห็นเห็นอยู่อ่ะเนี่ยเหรียญกระดุมปูทิมก็มี
ครับครับ ครับ
พูดง่ายๆว่าทีมงานสร้างก็
ใช่ ทีมงานเดียวๆกัน
รู้จักกัน
หลวงพ่อสิมก็มี
ที่
อ่าใช่
เออในยุคนั้นนะ
อ่า
ในยุคนั้นหลวงปู่สิมก็มี
อ่าอ่าอ่าแต่ปู่เมาออกก่อน
เออ